สวัสดีค่ะ พบกับจาดี ในรายการใหม่สุดๆค่ะ ชื่อรายการ I am Jadee จักจี้หัวใจ ซึ่งจะพาทุกคนมาสัมผัสกับตัวตนที่เป็นจาดีจริงๆค่ะ ในแบบที่เป็นกันเองสุดๆ รายการนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ช่วง ช่วงแรกค่ะจะเป็น Morning Times ค่ะ เป็นเติมรอยยิ้มให้กับเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสกับ clip น่ารักน่ารักที่จาดีถ่ายเองค่ะ ช่วงที่ 2 จะเป็น Good Art Afternoon ค่ะ จะเป็นอาร์ตเก๋ๆศิลปะน่ารักน่ารักในสไตล์ของจาดี เป็นเติมความคิดเก๋ๆด้วยกันตอนบ่ายค่ะ ส่วนที่ 3 จะเป็น Time Sweet Time ช่วงที่ทุกคนรอคอย Sweet ใช่แล้วจาดี Little Sweet กลับมากับ Sweet ขนมหวานๆ เก๋ๆน่ารักน่ารักในสไตล์ของจาดี ไม่เหมือนใคร ไม่มีที่ไหนแน่นอน แล้วก็เราจะต้องไปดูช่วงแรกกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงแรกกันดีกว่า ใครอยากดูบ้าง ยกมือขึ้น ช่วงแรกกับช่วง Morning Time ค่ะ ไปดูกันเลยฮุเล่ฮุเล่ฮิฮิ นึกออกแล้วนี่มีอะไรให้ในมันด้วย เข้ามาอยู่ในนี้เลย อ่ะฮึ ยืนดีๆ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 แป๊บเดียวลูกอ่ะ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้นะ โอเคนะ นะ นิ่งๆแป๊บเดียวนะลูกมี บ๊ายบายกล้องสิเดมอนป๊อปคอร์นบ๊ายบายนะครับเดมอนผมเป็นป๊อปคอร์นครับวันนี้เดมอนเป็นป๊อปคอร์นครับบ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้จะดีมาเรียนทำนี่ด้วยแกะยางลบนี่วันนี้เราแกะยางลบกันค่ะ แล้วก็มีลายทาดา จะดีทำมาเองจากบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูฝีมือกันนะว่าออกมาจะเป็นไงแต่ว่าลายยากมาก คุณครูชื่อคุณครูพี่ปุ้ยหรือว่าคุณครูปุ้ยเป็นเพื่อนจาดีเองนี่จาดีทำเอาลายง่ายๆมาด้วย มีลายเป็ดลายนี้ง่ายๆมา เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาจะเป็นไงดูให้ดูของนี้เยอะมาก มาเรียนกับปุ้ย เดี๋ยวมาดูกันนะไปทำก่อนนะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องนี่ดาบลายก่อน เดี๋ยวเราจะดาบลายที่จาดีทำมา เป็นจาดีเองแหละ และทำต่อกันแหละบ๊ายบาย ให้ดูอันนี้ดาบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันกระดาษไขค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้คุณครูปุ้ยบอกว่ายากเกินไปครั้งแรกอย่า advance ขนาดนี้เลยให้ทำง่ายๆถ้าได้เลยทำคัพ cake ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำที่คัพ cake ตัวนี้ก่อน งงเปล่าทำยังไง เดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บจะมียางลบครูปุ้ยให้มาแล้วแปะโค้เข้าไปแล้วก็ ใช้ที่เซาะเซาะเซาะเลย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปดีกว่าขอแบบว่าค่อยๆทำอันนี้ก่อนนะ สนุกอ่ะชอบ จะให้ดูอันนี้คืออันที่แกะเสร็จแล้วท่าดา ท่าดา เห็นเปล่า นี่อันนี้คืออันที่แกะเสร็จแล้วจะงงว่าทำอะไรเนี่ย จะดีจะทำเอาไว้เดี๋ยวไว้ให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยใครมา Little Sweet นี่เดี๋ยวมีอันนี้ให้เล่นได้ เอาไปเลือกได้เลย สมมติว่านี่อันนี้เป็นถ้วยคัพ cake ท่าดา ลายๆที่เหมือนงอบอันนี้คือถ้วยคัพ cake แล้วก็อยากจะใส่เป็นท็อปปิ้งหน้าไหนนี่มีหน้าเป็นครีมหมุนๆมีหน้าเป็นเชอร์รี่ แล้วก็มีหน้ารูปหัวใจด้วยจะดีทำไว้ให้3ท็อปปิ้งค่ะออกมาเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ เลือกได้เลย มาทำเล่นกันที่ Little Sweet ได้นะคะ เดี๋ยวจะดีทำต่อก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาทำให้ดูว่าเสร็จแล้วหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง ป้าป้า ทาดา อิงบอง 1 2 3ทาดาน่ารักมาก ระบายสีได้เลย ระบายสี ระบายสี เอาสีอะไรดี เอาสีอะไรดี สีน้ำตาล เย้ ให้ดูผลงานท่าดาเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้จะดีสแตมป์ค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสี สีไม้ สีน้ำ สีเมจิก แล้วแต่สีอะไรก็ได้ เหมือนวันนี้มาสอนทำสแตมป์เลยเนาะ ไม่ใช่ วันนี้เรามาเรียนทำสแตมป์นี่ เสร็จหมดแล้ว จะให้ดูอันนี้เป็นด้านหลังว่าเป็นอะไร ถ้วยคัพ cake มีท็อปปิ้ง เสร็จหมดแล้ว โอ้ยน่ารักสุดๆ อ่ะ ให้ดู ทาดา แล้วค่อยไปดูกิจกรรมน่ารักน่ารักของจาดีครั้งต่อไปนะคะว่ามีอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบาย วิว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 เลย
ไม่ใช่
วิววิววิวแล้วพยาบาลผ่านวิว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  โอเค สวัสดีค่ะจาดีเองค่ะ วันนี้จาดีจะมาบอกเรื่องง่ายๆเกี่ยวกับช้อนตวงกันนี่ที่ข้างหน้าโชว์อยู่เต็มไปหมดเลย รู้จักช้อนตวงกันทุกคนหรือยัง ช้อนตวงก็นี่เลย ช้อนตวงคืออะไรก็คือหนึ่งในหน่วยวัดการทำขนมเนี่ยแหละ วัดจะมีหลายอย่างเป็นกรัม เป็นกิโล เป็นมิลลิลิตร มีหลายอย่างแต่ว่าวันนี้จะดีเป็นใช้เป็นช้อนตวงใช่ไหมที่ชอบตวงผงฟูกันหรือว่าตวงเบกกิ้งโซดาแล้วแต่มีเยอะแยะเลยเกลืออะไรอย่างเงี้ยชอบใช้เป็นหน่วยวัดเป็นช้อนตวง แล้ววันนี้จะดีจะมาสอนอะไรก็คือภาษาอังกฤษนี่เองภาษาอังกฤษคำว่า ช้อนโต๊ะ รู้กันทุกคนหรือเปล่าช้อนโต๊ะภาษาอังกฤษอะไร ง่ายมากมีเทคนิคการจำง่ายๆค่ะ ที่จาดีจะเอามาบอกมาเล่าให้ฟังก็คือ อันดับแรกเลยคำว่าช้อนภาษาอังกฤษทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะช้อนภาษาอังกฤษก็คือ spoon แล้วก็โต๊ะ โต๊ะแบบนี้ table โต๊ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษของคำว่าช้อนโต๊ะก็เอาสองคำนี้มารวมกันง่ายมากเป็น tablespoon นี่ tablespoon เป็นช้อนโต๊ะและเป็นหน่วยวัด แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่จำง่ายมาก เขาเหมือนภาษาไทยเลยแหละสลับกันนิดเดียว ต่อไปเป็นช้อนชาเป็นหลักเดียวกันเลยช้อนชา ช้อน table เหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ ช้อน spoon ช้อนเป็น spoon แล้วก็โอ้ยงงเลยอะช้อนชา ชาภาษาอังกฤษเหมือนที่เราดื่มกันศัพท์คำเดียวกันค่ะ ก็เป็น tea เพราะฉะนั้นช้อนชา อันไหนเอ่ยช้อนชา นี่ช้อนชานี้ภาษาอังกฤษ วันนี้ก็คือ teaspoon เพราะฉะนั้นเป็นคำง่ายๆที่แบบบางคนไม่รู้เป็นหน่วยวัดเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้จะดีได้สองคำแล้วเนอะเป็น teaspoon กับ tablespoon เป็นสองอันนี้ บางคนอาจจะงงอีกว่าจะดีวัดช้อนโต๊ะกับช้อนชาที่บ้านไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นี่เขาจะมีแบบหน้าตาเยอะแยะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันเป็นช้อนโต๊ะหน้าตาไม่เหมือนกัน เอ๊ะอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์อันนี้เป็นธรรมดาอันนี้รุ่นแบบรุ่นธรรมดาสุดเลย ทั้งหมดเนี้ยวัดออกมาจะได้ปริมาณเท่ากันนะ ดูหน้าตาเขาอาจจะไม่เท่ากันดูแบบเอ๊ะทำไมอันนึงอ้วน อันนึงผอม อันนึงดูทรงลึก ทั้งหมดเนี่ยได้เท่ากันหมดเลยอันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านไม่มีช้อนโต๊ะอย่างนี้ทำยังไงดี จะดีมีแก๊งนี้มาให้ดู ช้อนโต๊ะเหมือนกันสองอันนี้อย่าเอามาตวงทำขนมนะ แบบว่าสมมุติใส่อะไรดีเนี่ยน้ำตาลหรือว่าผงฟูถ้าสมมติทำเยอะๆผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะโอ้หยิบช้อนโต๊ะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้ทำออกมาเขาไม่เท่ากันน่ะอาจจะมีใกล้เคียงบ้างแต่ว่าไม่เท่ากัน อันนี้ถ้าเป็นอุ๊บขอโทษ อันนี้ถ้าภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ spoon ธรรมดา ส่วนอันนี้ก็เป็น soup spoon เหมือนช้อนกลางหรือว่าช้อนซุปที่เรากินกัน เพราะฉะนั้นนี้ก็ soup spoon กับ spoon ธรรมดา มันไม่เหมือนกับ tablespoon นะ ไม่เหมือนกันนะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าแบบว่า พี่จาดีคะมัน teaspoon ภาษาอังกฤษคำเดียวกันเลย teaspoon สองอันนี้ใช้แทนกันได้หรือเปล่า อันนี้บางคนก็เรียก teaspoon หรือว่า dessert spoon ทั้งคู่เลย มันเป็นศัพท์คำเดียวกันแต่ว่าวัดออกมาเนี่ยมีใกล้เคียงบ้าง บางช้อนเพราะว่าบางทีช้อนของ teaspoon แต่ละอันจะมีอ้วนมีเล็ก แต่ว่าเขาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอย่านะ เดี๋ยวแบบว่าผงฟูใส่เข้าไปเราจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันตามนี้แล้วนะ ทั้งหมดนี้อย่าเอามาใช้วัดทำขนมนะคะ ใช้เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับทำเบเกอรี่ดีกว่าทำขนมดีกว่า ทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นเรื่องช้อนตวง บ๊ายบาย ไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ชอบไหมกับรายการใหม่ค่ะ นี่ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย น้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆบ้างกับช่วงแรก เดี๋ยวจะมีช่วงที่ 2 กันอีก ช่วงที่ 2 กับ Good Afternoon ค่ะ ศิลปะเก๋ๆกับจาดี แล้วก็ช่วงที่ 3 ทำขนมในสไตล์ของจาดีเองกับช่วง Time Sweet Time ค่ะ อย่าลืมติดตามชม 2 ช่วงที่เหลือนะคะ เร็วๆนี้ที่นี่แน่นอนกับรายการ I am Jadee จักรจี้หัวใจ ไปเลยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย